ผมไม่รู้ว่าคนหรือมด <laughs> เยอะมากจริงนะฮะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับสวัสดีทุกคนครับยังไงก็เพลงนี้รักมุมใหม่นะฮะอยากจะมอบให้กับทุกคนเลยนะฮะใครที่มีความรักอยู่แล้วก็รักกันมากๆใครที่ยังไม่เจอก็มองมาบนเวทีได้ นะฮะเผื่อได้สกิลกิ้วกันนะฮะ เราเล่นเราเล่นความจริงผมตั้งใจอยากจะร้องเพลงซึ้งๆนะฮะเพลงช้าๆจะให้เหรอครับ อยู่ตั้งนานแล้วไม่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอร้องอีกเพลงนึงค่อยให้ ร้องตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้ซีนเดี๋ยวไม่ได้ซีนนะ ผมตั้งใจจะร้องเพลงอ่าไม่มีพรุ่งนี้นะครับ เป็นความหมายที่ดีนะฮะแต่ว่าวันนี้เจ้าของเข้ามา เดี๋ยวเราไปฟังเจ้าของเขาร้องแล้วกันนะแต่ความจริงผมก็ร้องได้นี่ผมร้องก่อนเนี่ย มีใครว่าอะไรไหมฮะ ข้างบนว่าไหมฮะ ไม่ว่าใช่ไหมฮะแต่แต่โดนนักสัปดาห์ทองเดี๋ยวเขาเขาเขาพยายามจะมาแย่งแย่งซีนผมนะครับวันนี้ปกติผมมีงานอีกที่หนึ่งนะเขาพยายามจะขับรถแซงหน้าผมมาเพื่อจะมาร้องเพื่อจะมาร้องก่อนผม แต่พอดีเนี่ยผมชิวผมนั่งรถไฟฟ้าผมมาถึงก่อน นะครับ งั้นปล่อยเขารอต่อไปนะครับฮะถึงเที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวไม่ร้องถึงเที่ยงคืนนะพี่ เราเล่นเราเล่นอีกสักเพลงครับเพลงนี้ฮะชื่อเพลงความหมายดีๆเหมือนกันครับอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังครับชื่อเพลงสักครั้งนะฮะ ใครที่ยังไม่เจอรักแท้นะครับ ช่วยกันร้องเพลงนี้ขอให้เจอในทันทีทันใดนะฮะ เจอได้ยัง ไปไม่เป็นเลย อยู่แห่งหนใด เธอเก็บใจของฉันดวงนี้เอาไว้ มอบให้ใครสักคนที่ฟ้ากำหนด มาคู่กัน ให้ฉันได้มีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้จะยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ จะไปหาขอเพียงได้รู้ อยู่ไหนอยู่ไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแต่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ด้วยตัวเอง สักครั้ง ดอกไม้ไม่ให้แล้ว ต้องเหน็บหนาวกายเหงาลึกเท่าไรขอบคุณครับขอเสียงกับดอกไม้หน่อยครับฉันคงทนดูแลรักษาหัวใจ มอบให้ใครสักคนที่ฟ้ากำหนด มาคู่กัน ให้ฉันได้มีโอกาสสักครั้งได้สัมผัสคำที่เรียกว่ารักแท้ที่ยอมทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้ จะไปหาขอเพียงได้รู้ว่าเธออยู่ไหน จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแค่เธอคนเดียวไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส รักแท้ด้วยตัวเองสักครั้ง อยากย้ำเท่าไรจะตามหาเธอ จะใช้ทุกนาทีจากนี้ จะไปหา จะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแต่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ด้วยตัวเองสักครั้ง จะตามไปหาทุกคนจะเดินตามทุกเสียงกระซิบแม้จะแผ่วเบาสักเท่าไร รอพบแค่เธอคนเดียว ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เพื่อจะได้มีโอกาสสัมผัส กับรักแท้ด้วยตัวเอง ได้ใกล้ชิดกับรักแท้ พร้อมกัน สักครั้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็จะมือด้านด้วยนะคะสำหรับน้องต้น เอ เอฟ นั่นเองนะคะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปพบกิจกรรมในช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้น้องต้นนะคะได้ส่งมอบความสุขนะคะก็คือจะมีตุ๊กตานะคะ
ครับ สวัสดีครับ อ่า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 
นี่ค่ะเดี๋ยวจะมีตุ๊กตานะคะทั้งหมดถึงสิบรางวัลด้วยกันแต่ว่ามีกติกากันก่อนนะคะวันนี้พวกเราทุกคนนะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้แสดงถึงความรักนะคะนั่นก็คือเรื่องของใบเสร็จหรือว่าการซื้อสินค้านั่นเองสิบท่านแรกค่ะสิบท่านแรกนะคะสิบท่านแรกที่ตอนนี้มีใบเสร็จหรือว่าจะเป็นถุงนะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะก็จะได้รับไปนะคะเป็นตุ๊กตานะคะเดี๋ยวรบกวนนะคะเดี๋ยวต่อแถวแล้วกันเนาะต่อแถวแล้วกันนะคะตอนนี้มีไหมคะด้านนอกสามารถเดินเข้ามาด้านในได้นะคะเชิญเลยค่ะ
อ่าเชิญครับ
เชิญเลยนะคะ มอบได้เลยนะคะเดี๋ยวให้น้องต้นมอบให้เลยค่ะแล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับฮะ
นี่ค่ะส่งมอบความรักให้แบบว่าตรงตัวแล้วก็ตรงใจมากนะคะสิบท่านแรกนะจ๊ะเดี๋ยวรบกวนด้านนี้ด้วยนะคะรบกวนด้านนี้ด้วยค่ะ ก็ในตุ๊กตานี้นะคะจัดทำขึ้นมาเฉพาะในงานนี้เท่านั้นซึ่งก็จะมีคำพูดนะคะบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะได้มีโอกาสมาเจอเจอกันนะคะประมาณช่วงของปลายกรกฎาคมนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวได้เจอเจอกันพร้อมกับพบโฉมใหม่นะคะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวอย่างนี้นะคะยังมีอีกนี่ค่ะ ยังมีอีกไหมคะ หมดหรือยังเอ่ยหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมดแล้วครับเหลือเหลือถุงครับเหลือถุงไม่ใช่ถุง ถุงผ้ารับโลกร้อน
เออถูกต้องนะคะอ่ะช่วงนี้ทำกิจกรรมกันแล้วนะคะร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนอยากจะทำอะไรต่อไหมคะ
จะให้ทำอะไร หมดหน้าที่แล้วหมดหน้าที่อวยพรแล้วกันอวยพรครับ
<laughs> ล้อเล่นนะคะ ยังยังเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนนะคะถามเรื่องของผลงานกันละกันผลงานค่ะสำหรับของต้นตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
โอเคโอเคโอเค ครับ ช่วงนี้กำลังหมกมุ่นครับผมกับการ
มงมุ่นเรื่อง
ใช้หมกมุ่นในการทำเพลงครับเพราะว่าตอนนี้จะปล่อยพยายามทำซิงเกิลออกมาให้ได้เร็วที่สุดครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ประมาณกลางปีนี้น่าได้ฟังกันแน่นอน
อ่าอ่าอ่า
ปีที่แล้วผมก็พูดอย่างเงี้ย
จริงจริงนะจริงนะ
คือมันมันยังไม่เสร็จก็อยากให้มันดีที่สุดให้ผู้ฟังนะฮะ
เออ เห็นไหมทำทำ
เดี๋ยวร้องเพลงอะไรเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวมันดูไม่ดี
โอ้โหดูดูท่าเขาสิร้องเลยเปิดไม่ได้นะ
ครับ ครับตัดออกมาจากเบื้องลึก
โอ้โห
เพลงดีมันต้องนานหน่อยนะครับรอกันรอกันใจเย็นๆครับ
อ่าก็เดี๋ยวติดตามได้นะคะสำหรับผลงานเพลงนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักนะคะเดี๋ยวให้น้องต้นนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปค่ะซึ่งก็จะเป็นการที่ได้สื่อว่าวันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนนะคะที่จะมาส่งมอบความรักแล้วก็จะนับถอยหลังไปพร้อมๆกับเราด้วยเดี๋ยวเยอะอยากจะน้องต้นรบกวนถ่ายรูปด้วยนะคะ
ครับผม ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน นี่ค่ะโพสท่าด้วยเอาแบบน่ารักอาเปาอ่ะอาเปาอ่ะโอ้โหเจ๋งมากไม่ใช่เปิดหน้าหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคำพูดนะคะสำหรับการที่เราได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะคะอย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการโอ้โห จะเปิดอย่างแน่นอนนะคะหลังจากปิดปรับปรุงแล้วนะคะก็จะได้เจอเจอกันนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ พักก่อนนะให้น้องต้องพักก่อนนะ ยังไหวไหมคะอ๋อไม่ไหวแล้วพักก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวส่งความเสมอให้กับต้นด้วยนะคะพักสักครู่ค่ะพักสักครู่เดี๋ยวจะได้เจอกับเพื่อนซีของเขาด้วยนะคะ